วันนี้จะมาปลูกต้นฝรั่งครับ ซึ่งซื้อมาในราคา ห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเป็นไง นี่เริ่มขุดแล้วครับ เริ่มขุดแล้ว นี่คือต้นฝรั่งที่เราซื้อมา พันธุ์กิมจู พันธุ์กิมจูนั่นเนี่ย เป็นยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ได้พังไปแล้วครับ จอบของผมต้องมีการซ่อม ได้ <laughs> ตกใจเลยเลย
โอ้ยอะไรว่ามาตังนี้
ดูได้ยินเสียงฝีเท้าแล้วดู ตอนนี้จอบพังไปแล้วนะครับ เพราะเจ้าแม่จะสั่งงานไงครับ ในเมื่อจอบของเรา มันเหลือแต่อย่างนี้ไปแล้ว
เอาที่นั้นมากะ
ที่อย่าง
ที่พรวนดินอ่ะ
โอ้พระเจ้า นี่มันดูดูสภาพดินจะให้ผมพรวนได้ไงแข็งโป๊กโคกอย่างเงี้ยพรวนได้ไง แข็งโป๊กโคกอย่างเงี้ย
มาปลูกอย่างนี้เราไม่ปลูกติปุ้น
ก็มันพังมาแล้วจะให้ปลูกยังไงอ่ะ
มาปลูกตอนนี้
จะเอาอย่างขุดล่ะ
นั่นดินมันแข็งเนี่ย
จะทำไงขุดล่ะเนี่ย
ดินชุ่มๆนี่เนี่ย โคตรง่ายกว่าอีกที่ต้นอันนี้
ไหนไหน ปลูกนี่บดีเห็นไหมผมจะทำเป็นโรงรถ
ฮะ
เห็นไหมผมจะทำเป็นโรงรถที่เนี่ย
บ่ต้อง
จริงปลูกหั่นดีกว่าที่หั่นมันขุดไว้ดีละ
จะปลูกนี่
ที่หั่นมันทำไว้อยู่แล้ว
จะปลูกนี่
โอ้
อาจารย์มาปลูกนี่
เจ้าแม่ยืนยันว่าจะปลูกตรงนี้คิดดูนะครับจะทำไงต่อ
ปลูกตัวห้ามีประโยชน์ไงหก
อ้าว
ที่นี่ตอนแรกมีต้นหมกก๋วยเตี๋ยวตอนนี้มันมามีแล้ว
ถ้าทำหน่อยยายของรถก็ทำเนาะ ก็ได้
สิบปีสามปีเพื่อนเอาใจเนี้ย
แม่ถ้าเกิดว่าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมารู้ แม่ดูเขาใช้อะไรชี้คะเนี่ย ออกสื่อนะออกสื่อเกรงใจกันบ้าง เมื่อกี้เอามือฟาดหัวผมโบ๊ะตรงนี้เลยเจ็บมา
โอ้ใช่ปลูกแต่ให้มันดินมันก็กึกมากลางให้เนี่ยปีปลูกตัวนี้มันง่ายอ่ะ
อ่าโอเคโอเค จะใช้ช่อมชวนเอ้ยช่อมพวนปลูกเดี๋ยวต้องมีการย้ายไปปลูกที่ใหม่นะครับ ตามที่คนใช้ผมบอก นี่คือตรงนี้ ดูวิธีการขุดนะครับ ใช้นี่ขุดก็ได้ ดูแล้วยังไม่ไหว ต้องขุดลึกกว่านี้ จะทำยังไงขุด หาอะไรมายัดเข้าไปตรงนี้
Hey, hey. She don't wanna be with me no more. Ain't her fault, she just tired of this dumb shit, and she don't know whether to throw in the towel or if he gon' grow. And if he do, where's he gon' go? Got a letter from I read it and cried when they told me that this girl just died. This girl just died right out of the blue. Breast cancer wasn't nothing to do.
เราต้องมีอุปกรณ์ มาช่วยในการซ่อมก่อนนะครับ
Now I'm sitting.
ไม่งั้นก็จะขุดไม่ได้ ต้องซ่อมจอบก่อน เราจะมาซ่อมก่อนนะครับ
จะได้กินก็นี่
ตอนนี้ปลูกก่อนดีกว่ามั้ง หินนี่อย่าเพิ่งถางปลูกมันไปก่อน เราก็จะตอกให้มันเข้าไป
ไม่เปิดไหมเนี่ย Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, babe.
รั้วพังเลย
twenty ten. Jab right up. Right here.
ตอนนี้ได้ขุดโดนรั้วแล้วครับ
สิบปูแล้วนะ
ไม่มี
Yes!
ต้นอะไรครับเนี่ยจำไม่ได้ซะงั้น ต้นอะไรครับเนี่ยจำไม่ได้ซะงั้น ต้นมะกล้วยกาหรือว่าต้นฝรั่ง ปลูกลงไป นี่ครับ ซื้อมา ห้าสิบบาท ตอนนี้ ก็คิดว่า คงจะสำเร็จแล้วครับ
ฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ
นี่ครับ กบมันแบบนี้ นี่ไม่ใช้ละ ใบไม้ กบ นี่ เรียบร้อย แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำมันซะหน่อยครับ นี่คือดอกไม้ที่ผมเพาะเอาไว้ เป็น ต้นกล้วยไม้ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วครับสำหรับการปลูก ก็คิดว่ามันจะต้อง เติบโตอย่างแน่นอนครับ อีกแปดเดือนเขาบอกอีกแปดเดือนก็จะได้กิน
ชีวิตคนเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจกระทั่งถูกชายตามองว่าเป็นแค่คนชายขอบบ้างก็ดูเหมือนเพียงเป็นบ้าบอนอกกรอบแม้สังคมจะไม่ชอบก็ช่างบะไรเล่าสัก
โอ้โห อันนี้ก็ปลูกเรียบร้อยแต่ว่า ดูสิครับ จอบของผม หายอีกแล้ว งานนี้ก็หมดจอบไปอีกหนึ่งด้าม <laughs> ก็สำเร็จแล้วครับ แม้จะหมดจอบแต่ก็ได้ต้นไม้มา
คือคน ที่มีตัวตนเป็นคุณค่า ต่อโลกเราในวันนี้ ต่อโลกเธอในวันหน้า